วันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2567 เวลา 8:30 น.นายวัชระ ดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 มอบหมายให้นายชยุทธ อุตสาหชัย หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 3 นายบุญสินชนะภัย นายช่างชลประทานชำนาญงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบทรัพย์สิน ของโครงการอ่างเก็บน้ำคลองขลุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อการชลประทาน โดยมีนางสุภาพร นุชนุ่ม ปลัดอาวุโสอำเภอคลองลาน เป็นประธาน นายชัยวัฒน์ บุญกมุติ หัวหน้าฝ่ายจัดหาที่ดินที่ 4 ส่วนจัดหาที่ดินที่ 1 สำนักกฎหมายและที่ดิน พร้อมกับผู้ถือครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินที่ได้รับผลกระทบจากโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองขลุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะมีความจุที่ระดับเก็บกัก 15.56 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภค ของราษฎรครอบคลุม 12 หมู่บ้าน ในตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน และตำบลปางตาไว อำเภอปางศิลาทอง จังหวัดกำแพงเพชร พื้นที่รับประโยชน์ 28,000 ไร่ วันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2567 เวลา 10 นาฬิกา นายเจษฎา โทศิริกุล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 10 ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยซับสอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี โดยมีนายประภัยสังสี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 และผู้ที่เกี่ยวข้อง บรรยายรายละเอียดการดำเนินโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยซับสอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่บ้านวังมโนลา ตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี มีแผนงานก่อสร้าง 4 ปี พ.ศ. 2567 ถึง พ.ศ. 2570 ปัจจุบันมีความก้าวหน้าของโครงการร้อยละ 2.36 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเก็บกักน้ำได้ 2.24 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำ ด้านเกษตรกรรมและการอุปโภค บริโภค ให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลย่างลาบ อำเภอโคกเจริญ และตำบลนิยมชัย อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี พื้นที่รับประโยชน์ 2,000 ไร่